กินโหลดกินโหลดกินเรียนนี้มันเด็กยังไง ไม่กลับ
อ๋อฮะ
ถุงยาง เหมือนมดแต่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 กระเป๋าแต่แต่ถุงยางมัน แต่แต่ทอง เดี๋ยวกินอยู่ห้องเนาะ เอา ผัว โมเมนต์ อนุญาตผัวยังไม่ถามเอา
ถามฉันก็ถามไปถามฉันก็ถามไป อุ้ยมือนี่มือนี่ไม่กล้าเขาเลยสิเหยียบกัน มันมันมีกรอบมันมีมัน
ลวกดินล่ะ ลวกดินเนาะ
สมมือติดเนาะ
อืม
สมมือติดน้องมือว่าเลยที่นี่
แล้ว ก็ ถึงมา มาแล้วกินสุดๆครับ จุฬาซอย ยี่สิบสาม มาได้ เส้นไปบางบุญครอง ไปพารากอน แวะได้
ชอบเนื้อแบบไม่มัน
บุฟเฟ่ชาบู
ห้าเมตร
หมู
ไม่ขนาดมะนาวแพง
เกม
กินเยอะ กินโรตี กิน ไส้กรอก พ่อไปไหน
ดีไหม
พอละ
ฮะ
พอแล้ว เอามา เอาสั่ง
จังมีจะ
ฮะ
จังมีจะสองสามเลยเออสองสามเลย
เอาอีกเหรอ เอาเหรอ
จังมาเถอะอันไหนก็ตั้ง
ต้องมาลองไง เดี๋ยวจุฬา ยี่สิบสาม มาเลย
จะมาหาอะไร
อย่างละห้าเหรอ
เอา จังดัง
สอง
ยังละสามยังละสาม
สั่งไปแล้ว
อร่อย
แหลมอยู่ประมาณ
ไม่อันหนึ่งหาหนึ่งสี่ พอบอก
สองอย่างเลย
แล้วกินอะไร ไปตาม เพดานใหม่แล้ว มันร้อนจัด เอ้า จัดกันไป
พรุ่งนี้ไปไหนต่อ
อย่างอะไรวะ ไปไหนเดียว ว่าถามไม่เอา
เอาไหม
คนเยอะอยู่คนเยอะ ผมต่อแถวกัน เออรับสิ
เนี่ยเหรอ แต่รองเท้าไม่
ไอ้ที่เพิ่งมาเสิร์ฟอ่ะเก็บมันไว้เก็บมัน
ลง จัดไป
ใช้เป็นไหมล่ะ
ลงนะไป ลงกันเยอะ
ไม่ถ่ายติด
งงมากเลยที่ยกไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ขึ้นนะ
ๆจัดการเลยปะสาม
เคย เคยเนี่ยที่ไปยกช้างอ่ะ ที่ที่แบบว่าเราไปทำบุญอ่ะแล้วเรายกเขาบอกว่าให้ให้ถามอธิษฐานแล้วก็ถามคำถาม
สี่ เอ้ย
เขาบอกว่า ให้ใช้ผู้หญิงให้ใช้นิ้วกลางยกขึ้นมาแล้วก็บอกว่า
ห้าห้า
ถ้ายกขึ้นแปลว่าคำถามนั้นประสบความสำเร็จแต่ถ้า
ห้าถาดก่อนรอก่อน น้อง รอก่อน
ให้ให้ให้ทวนให้ให้
ฮ้อน
ให้ให้ทวนคำถามอีกรอบหนึ่งแต่ถ้ารอบที่สองต้องยกไม่ขึ้นเท่านั้น เชื่อไหมว่าพี่ยกยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นอ่ะ มันเหมือนดูดลงไปอ่ะเหมือนแบบแม่เหล็กดูดอ่ะ
แสดงว่าได้
พูดเรื่อง
ใช่หรอ
จ้ะ
เนาะ
อย่าลืมมาได้ จุฬา ซอยยี่สิบสามนะครับ อร่อย